เมื่อเช้าเรากินไข่กับข้าว มันเป็นไข่ที่ยังไม่สุก แม่เราบอกว่ามันเป็นไข่ลวก เธอเคยกินไหม
เคยแต่เราชอบกินไข่สุกๆมากกว่า แล้วไข่มันมีกี่แบบ ถ้าเราต้มไข่ในเวลาที่ต่างกัน มันจะเป็นยังไงนะ
งั้นเราไปหาข้อมูล แล้วเราไปถามคุณครูดีไหม
ดีสิดีเลย
กำลังทำอะไรกันอยู่คะ
กำลังศึกษาข้อมูลอยู่ค่ะ
เราจะต้มไข่เราก็จะมาดูไข่กันก่อน ไข่สดจะจมน้ำ ถ้าเป็นไข่ไม่สดจะลอยน้ำ เพราะอาเพราะมันมีฟองอากาศค่ะ ถ้าเราได้ไข่แล้ว แล้วก็เอามาต้มพร้อมๆกัน และเอาขึ้นตามกำหนด
สามนาที สิบนาที ห้านาที สิบนาที สิบห้านาที มันไม่ละลาย
ตอนนี้เราก็ได้ไข่มาแล้วนะคะ สามนาที สี่นาที ห้านาที เจ็ดนาที สิบห้านาที สิบนาที สิบห้านาที หืมฟอง หนูบอกไม่ได้ ไม่ได้อยู่ แต่มันอาจจะไม่ได้
โอ้โหอันนี้หลอกไข่ไหลไหล
ไข่นาทีนะ
แตกแล้ว
แพรวาก็ปอกให้มันเข้า หมดลูกสิคะ
อือหือคุณขา อันนี้มีเกล็ดใส่ไข่ด้วย อือหือ
มีเปลือกเมื่อกี้ตรงเปลือก มันดูไข่ต้มเหรอ แต่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน น่าจะสวยมากนะ ดูการออก เราจะมาสรุปไข่ทั้งหกฟองกันนะคะ
ไข่ นาทีที่สาม ยังยังไม่สุก ไข่นาทีที่สี่ ยังไม่ ไข่ขาวและไข่แดงยังไม่สุก
ไข่ที่ห้านาที ไข่แดงสุกแล้วแต่ไข่ขาวยังไม่สุก ไข่ที่เจ็ดนาที ไข่แดงกับไข่ขาวเริ่มสุกแล้ว
ไข่สิบนาทีไข่แดงกับไข่ขาวเริ่มสุกแล้ว ไข่ที่สิบห้านาทีไข่แดงกับไข่ขาวสุกแล้ว